สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพามา test ลำโพงนะครับ ตัวนี้จะเป็น สองจุดหนึ่ง นะ ตัวนี้เป็นดอก sub แค่ดอก sub หกจุดห้า นิ้วนะครับ วันนี้ผมจะมามา test ว่า หลังคากระเพื่อมเป็นยังไงครับ ตัวสเปคนี้มา ลองดูเลย ลอง test เบสก่อนนะทุกคน ฟังดู อ่าลองฟังดูครับ เสียงจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือแยก sub อิสระครับทุกคน ตัวนี้ก็คือแยก sub อิสระ มาลองเสียงกลางขึ้นมา ก็จะประมาณนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง หกจุดห้า